มาครับกลับมากับเกมค้นหาเอเลี่ยนอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ในเมืองก็ถูกเอเลี่ยนบุกมาแล้วดูซิว่าคุณตำรวจเป็นไหมไม่เป็นนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นเอเลี่ยนเดี๋ยวนะเราเอเลี่ยนอยู่ไหนเนี่ย นี่มันราชาเอเลี่ยนนี่แหละจะ ชาร์จน้อยแน่มาบุกรุกที่นี่เหรอในเมืองของฉันไม่มีทางหรอก
น่าเบื่อจริงๆเจ้าพวกมนุษย์บางทีพวกแกอาจจะต้องยอมแพ้นะ <laughs> เจอยานอวกาศของฉันแน่
บุ๋งโอ้ไปแล้วเดี๋ยวโอ้ไปตรงนู้นนะครับ แย่แล้วนะครับตอนนี้เจ้าราชาเอเลี่ยนมันจะเอายาน UFO มาบุกในเมืองนี้เดี๋ยวขอสำรวจก่อนตรงนี้เป็นโครงกระดูกนะครับโอเคเป็นมนุษย์นะครับไม่ใช่เอเลี่ยนเดี๋ยวนั่น UFO นี่นะนกพิราบอ่ะเราต้องทำการจัดการก่อน เราไม่ได้ยิงนกพิราบนะเรายิง UFO อันนี้เป็นไหมไม่เป็น UFO นะครับข้างบน เป็นนกธรรมดานะครับอย่ากลัวไปอ้าวเจอแล้ว นกพิราบตัวนี้เป็น UFO ดีปลอมตัวเป็นนกพิราบดีนะ มาสำรวจในเมืองต่อขึ้นบันไดจึง มีอะไรให้กินบ้างมีโดนัทนะครับโอ้พูดแล้วชักหิวแล้วเจอตรงนี้เป็นเอเลี่ยนไหมไม่เป็นเอเลี่ยนนะครับโอเค3คนนี้เป็นมนุษย์ฝั่งนี้ เจอเอเลี่ยนแล้วนะครับอยู่ตรงบันไดนี่เองจะปีนไปไหน
ฉันก็หิวโดนัทเหมือนกัน
มาสำรวจต่อนะครับยังไม่จบหรอเนี่ยมีคนล้มลงมาเป็นเอเลี่ยนเหมือนกัน
กว่าจะได้โดนัทมาแทบแย่
มาสำรวจที่สวนสาธารณะกันบ้างดีกว่าโอ้โหวิ่งกันเพลินเลยโอ้เอเลี่ยนมีคนหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็มีคนที่วิ่งอยู่ตามหลังผู้ชายคนนั้นแล้วก็มีโอ้โหมี3ตัวนะครับที่นี่เยอะมากอ่ะเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยกองทรายตรงนี้แล้วก็ตัวที่วิ่งอยู่เดี๋ยวนะ คนไหนเนี่ยขอสำรวจอีกทีคนนี้นะครับเสื้อน้ำเงิน เราตีเสื้อน้ำเงินก่อนไม่ใช่ตียิงจะ เรียบร้อยแล้วก็อีกคนนึงขอสำรวจก่อน คนตามหลังตรงนั้นผู้ชายเสื้อแดงนี่แน่เรียบร้อยนะครับเอเลี่ยน3ตัวมาสำรวจต่อนะครับขึ้นบันไดมาโอ้โหอันนี้เป็น parade day นะครับเดินขบวนพาเหรดกันดูซิว่าทหารมีไหมนั่นไงมีเอเลี่ยนนะครับ1ตัวอยู่ตรงนั้นแล้วตัวที่2ตัวที่2อยู่ฝั่งนี้แต่ว่าต้องยิงตัวนี้ก่อนเพราะว่าสีเหมือนกันหมดเลย <laughs> โอ้โหปะปนกันมั่วไปหมดเลยนะครับตอนนี้เราต้องสแกนอีกครั้งนะครับเพราะว่าเราจำไม่ได้ตัวนี้ไม่ใช่นั่นไงตัวนั้นเป็นเอเลี่ยนนะครับยิง หลบไปสิโอ้โห นี่ครับกว่าจะเจอนะครับสีเหมือนกันมาก ฮัลโหลเจ้าพวกเอเลี่ยนฉันรู้นะว่าแกอยู่ในนี้กันนี่ไงเจอแล้วเจอยิงไม่โดนนี่เจอเรียบร้อยโอ้โหมากันยกใหญ่เลยตอนนี้นะครับมันกำลังส่องโลกพวกเราอยู่นี่เราอย่าให้มันมาทำลายโลกโอ้โหราชาเอเลี่ยนก็มานี่หลบไปเลย มาทำไมเราดิโอ้เดี๋ยวยิงไม่เป็นไรหรอเนี่ยน้อยสมแล้วที่เป็นราชาเอเลี่ยนนี่เรียบร้อยไหมเอ้ายังลุกขึ้นมาได้อีกหรอเนี่ยนะ
เฮ้แกคิดว่าแกจะชนะเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก มันไม่ได้ใกล้เคียงเลย คราวหน้าจะไปหานะต้องเจอกันแน่
อะไรเนี่ยฉันไม่อยากจะเจอเลยอ่ะไม่เจอได้หรือเปล่าอ่ะก่อนอื่นเราต้องไปช่วยมนุษย์ก่อนดีกว่าเอ้เราเป็นมนุษย์หรือเปล่าเราก็เป็นมนุษย์ดีนะอันนี้โอ้เดี๋ยวอันนี้ต้องช่วย <laughs> อันนี้ต้องช่วยด้วยเหรออ่ะอันนี้ช่วยได้นะครับเป็นมนุษย์นะครับอันนี้ก็เป็นมนุษย์นี่ก็เป็นมนุษย์นะครับโอ้โหเต้นกันใหญ่อันนี้ช่วยนกไว้ด้วยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนกพิราบนะครับไงขึ้นบันไดอีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้วันเลือกตั้งนะครับวันที่ชนะนะครับเรามาสำรวจกันว่าใครเป็นเอเลี่ยนนะครับ คุณตำรวจไม่ได้เป็นฝั่งนี้ไม่ได้เป็นนะครับแล้วก็คนเป็นไหมตรงนี้ข้างล่าง มีตำรวจนะครับหนึ่งนายเป็นเอเลี่ยนปลอมตัวมา
แง่ผมก็อยากลงเลือกตั้งเหมือนกัน
ตานี้ไม่ต้องขึ้นบันไดแล้วเปิดประตูมาโอ้โหแดนกันใหญ่นะครับตึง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 อันนี้โครงกระดูกนะครับเป็นมนุษย์ฝั่งนี้ คัพเค้กตรงนี้เป็นมนุษย์อย่างนี้ก็ต้องเป็นสิ่งของสินะเดี๋ยวนะสิ่งของตรงไหนเนี่ยฟืบคัพเค้กอันนี้อ้าวเดี๋ยวมีคนแอบอยู่แล้วฝั่งนี้คัพเค้กอันนี้เป็นเอเลี่ยนนะครับเราต้องยิงนี่ส่องให้ดูให้แน่ใจก่อนโอเคแน่ใจแล้วเราก็ยิงเจอตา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 
แหมอุตส่าห์แอบในคัพเค้กรู้ได้ไงเนี่ย
มาสำรวจบ้านหลังเดิมนะครับบ้านนี้มีเอเลี่ยนเยอะมากๆเลยโอ้โหดีเจเป็น <laughs> โอ้โหดีเจเป็นเอเลี่ยนยิงก่อนเลยนะครับมาเปิดเพลงอะไรในนี้สามคนนี้เต้นกันอยู่ชาร์จคนนี้นะครับหัวอัฟโฟนะครับเป็นเอเลี่ยนนะครับ เราจัดการก่อนเลยนะครับเดี๋ยวลืมจะ รู้สึกเอเลี่ยนจะชอบแบบว่าการเต้นมากๆเลยมาดูกันฝั่งนี้ เอเลี่ยนคนตรงกลางนี่แน่ไม่ต้องสแกนแล้ว
เนี่ยฉันกำลังวอเอะอยู่เลย
ตรงนี้จะจัดงานปาร์ตี้กันอีกหรือเปล่านี่ไม่ได้จัดนะครับมาประชุมกันที่นี่อันนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนนะครับฝั่งนี้ที่นั่งอยู่มีเอเลี่ยนหนึ่งตัวนะครับต้องมี2ตัวเจอแล้ว2ตัวนะครับใส่หมวกสีดำนี่เรียบร้อยนะครับ1ตัวแล้วก็ข้างบนนี่เอเลี่ยนมาประชุมอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้โหทำเนียนมากๆเลยนะขออนุญาตบุกเข้ามานะครับนี่คือเกมโชว์เหรอเนี่ยขอดูพิธีกรหน่อยพิธีกรไม่ได้เป็นเอเลี่ยนนะครับฝั่งนี้คนใส่แว่นเป็นเอเลี่ยนตรงกลางเลข2นะครับ เราเตรียมปืนต้องจัดการนะครับอันนี้ปืน มาเล่นเกมโชว์เหรอเนี่ย
อุตส่าห์จะได้รางวัลซะหน่อย
ฮัลโหลไม่ได้มีคนแจ้งข่าวว่าในป่ามีเอเลี่ยนนะครับเราต้องจัดการนี่เจ้าพวกเอเลี่ยนมาตั้งฐานในนี้ไม่ได้นะนี่ยิงวืดไปหนึ่งทีเลยโอ้โหนี่เรียบร้อยนะครับ2ตัวนะครับเราต้องบุกฐานลับเหรอเนี่ย เอามีอีกเหรอสองตัวเฮ้ยไม่โดนนี่จะเรียบร้อยชักแงกแงกไปเลยไหนราชาเอเลี่ยนอยู่ไหนโผล่มาสิโอ้ยมาอีก2ตัวนะครับวิ่งมาโอ้โหมาเป็นกองทัพเลยจะหมดไหมเนี่ยมีอีกไหมมีอีกนะครับออกมาแล้วโอ้โหว้าวออกมาก็มีนะครับนี่แน่จัดการให้หมดเลยประตูก็ได้เปิดมาแล้วโอเคเราลงไปสำรวจก่อนมีผู้คนถูกจับไว้ในนี้นะครับเต็มไปหมดเลยเราต้องช่วยเอาไว้นะครับดูซิว่ามีใครบ้างมีคุณตำรวจนะครับแล้วก็มีคัพเค้ก เอามาทำไมเนี่ยเราก็มีคนใส่หูฟังนะครับฝั่งนี้อัฟโฟก็มานะครับโอเคมีคนแจ้งข่าวว่าบ้านนี้มีผู้ต้องสงสัยว่าเป็นเอเลี่ยนนะครับดูคนตรงกลางก่อนเลยคนตรงกลางเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นเอเลี่ยนนะครับโอ้โหมาเนียนคุยกันแล้วก็นั่นก็เป็นเอเลี่ยนนะครับไม่ยอมทำงานโอ้โหอะไรเนี่ยฝั่งนี้เอเลี่ยนตัวนี้ทำงานนะครับแต่ก็ต้องยิง <laughs> โอ้โหเป็นเอเลี่ยนที่ขยันมากๆแล้วก็คนนี้นะครับใส่หมวกนะครับคนที่2คนที่3คนนี้ใส่หมวกสีเขียวเป็นเอเลี่ยน
เนี่ยเอเลี่ยนก็อยากจะทำงานพนักงานออฟฟิศเหมือนกันนะเนี่ย
มีคนแจ้งข่าวว่าที่จอดรถเนี่ยมีเอเลี่ยนนะครับเรามาดูกันโอ้โหมาถึงก็ dance เลยเดี๋ยวฝั่งนี้โอ้ข้างหลังนะครับราชาเอเลี่ยนอยู่ข้างหลังฝั่งนี้เต้นอยู่ชัดชาดาดัดดีเรียบร้อยแล้วก็ราชาเอเลี่ยนอย่านึกว่าฉันไม่เห็นนะแอบมากินไอติมอยู่ตรงนี้นี่เอง
เฮ้แกอีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้าต่อตอปิโดฉันเบื่อพวกมนุษย์เต็มทีแล้วเจ้ามนุษย์พวกน่าอนาถพวกเราเหนือกว่าในทุกๆด้านแม้แต่การเต้นพวกเราก็ทำได้ดีกว่า บุ๋มไปกันแหละ
เดี๋ยวก่อนสิแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเต้นเนี่ยได้ข่าวว่ามีคนมาฝึกวิชาวัดเส้าหลินอยู่ที่นี่ต้องมีเอเลี่ยนแง่แง่นั่นไงเอเลี่ยนอยู่ตรงท้ายเลยตรงนี้ไม่มีนะครับท้ายนั้นก่อนโอเคหนึ่งตัวนะครับแล้วก็วิชาลอยได้นี่แน่มานั่งสมาธิลอยได้ โอ้แล้วก็คนข้างหลังนั้นเรียบร้อยนะครับเอเลี่ยน2ตัวโอ้โหไม่เอะใจอะไรกันเลยเหรอเนี่ยสวนสาธารณะแห่งนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีอีกนะครับมีคนแจ้งข่าวสารมา ที่ลอยได้นั่นเป็นเอเลี่ยนนะครับโอ้โหใช้พลังนี่เองแล้วก็คนนั้นเต้นอยู่โอ้โหเอเลี่ยนชอบเต้นนี่เองไม่ต้องหลบนะครับจะกลัวทำไมเองเป็นเอเลี่ยน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยนะครับมาดูเจ้านกพิราบพวกนี้กันบ้างนะครับว่ามี UFO ไหมข้างบนไม่มีนะครับโอเคข้างล่างไม่มีแล้วก็ตรงนี้ล่ะไม่มีนะครับถ้ามีจะเป็นรูป UFO โอเคข้างล่างไม่มีเลยแล้วเจ้าเป็ดดิเจอ UFO แล้วต้องจัดการนะครับอะไรเนี่ยแปลงร่างมาเป็นเป็ดได้ยังไง เป็ดห่วงยางซะด้วย แย่แล้วมีมนุษย์กำลังจะโดนจับไปทดลองเจ้าเอเลี่ยนปล่อยมนุษย์นะเดี๋ยวฉันจะจัดการแกเองมาแล้วจะนี่ช็อตซะเลยรอแป๊บนึงนะคุณผู้หญิงนี่อีก2ตัวมาบัง อย่าเพิ่งขึ้นไป โอ้โหยานกำลังจะดูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ราชาเอเลี่ยนปรากฏตัวมา นี่แหละยิงราชาเอเลี่ยนก่อนเลย แล้วก็มีลูกน้องตามมาเป็นขบวนเลยนะ นี่มันสวนอะไรเนี่ยสวนข้าวโพดเหรอเนี่ยโอ้โหเอเลี่ยนเต็มไปหมดเลย แกมาแอบอยู่ที่นี่นี่เองนี่แน่จัดการให้หมดนะครับ เหลือราชาเอเลี่ยน
เจ้ามนุษย์พวกโง่เง่าฉันจะกลับมาอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
คุณผู้หญิงปลอดภัยนะครับ โอ้เจ้าราชาเอเลี่ยนนี่มันร้ายกาจจริงๆ จับมนุษย์ไว้เยอะมากๆที่นี่ โอเค เราต้องปลดปล่อยก่อนนะครับ ทุกคนปลอดภัยดีนะเดี๋ยววันนี้เราไปพักก่อนนะครับ EP หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ วันนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับ เหนื่อยกับเอเลี่ยนสุดๆไปเลย